ครับพี่แอนครับขออนุญาตถามถึงเรื่องที่แบบว่าพี่แอนทาบทามน้องเจมมากับคิมเบอร์รี่ในการเล่นละครเรื่องอุ้มรักอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องไงครับพี่
อ๋อ แอนไม่ได้ทำเรื่องอุ้มรัก
เออ
ค่ะแต่อาจจะเป็นข่าวลือ
เออเห็นมันมีภาพโปรโมทอะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพี่
อ๋อใช่ๆเห็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่รู้ภาพแบบอาจจะเป็นคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าพี่แอนก็เห็น
เห็นค่ะเห็นเขาก็คงอยากเห็นสองคนนี้เล่นคู่กัน
แต่ว่าอุ้มรักนี่คือกลับมาแน่นอนใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่พี่แอนทำ
เปล่าค่ะแอนไม่ทราบเลยค่ะเพิ่งได้ยินจากประเด็นตรงนี้แหละแต่ของแอนคือไม่มีแอนไม่ได้ทำ
เออ แต่ว่าเอาโอเคไหมถ้าเกิดเขาจะเอากลับมาทำแล้วก็ถ้าสมมติเป็นแบบว่าเจมส์กับคิมเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแอนว่าอุ้มรักมันเป็นเขาเรียกอะไรคะมันลงตัวในแบบของเขาแล้วในตอนนั้นนะคะในปัจจุบันอาจจะมีละครเรื่องอื่นที่มันแบบทำแล้วได้ความรู้สึกเท่ากันกับอย่างนั้นก็ได้ไม่แน่ใจว่า พอเอามาทำในยุคนี้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเจมมามีมาถามไหมครับเพราะว่าไปถามเจมมามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ยังไม่ได้คุยกับน้องเลยค่ะค่ะ
อื ม
ก็ไม่ได้ทำแต่คนเข้าใจว่าแอนทำ
เห็นว่าโปรเจกต์ใหม่ของพี่แอนนี่คือทาบทามน้องกัน
อ๋อน้องกันเคยคุยกันค่ะเคยคุยกันในช่วงที่น้องกำลังแบบ ว่าจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมาเจอกันนิดหน่อยแล้วก็พูดคุยกันแต่ว่ายังไม่มีจังหวะอะไรที่น้องแบบน้องจะลงตัวตัวน้องจะสะดวกอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เขาก็มีงานหลายที่อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็เป็น อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจน่าจับตาค่ะ
เห็นบอกว่าพี่แอนแบบชอบน้องกันมาก
ชอบ ค่ะเขาเซอร์แล้วก็ดูเป็นผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเขาแบบ ดูแบบดูดีอ่ะ
แล้วความเป็นไปได้ล่ะครับพี่แอน
ยังเลยค่ะคือแอนไม่อยากยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรตอนนี้เลยนอกจากทำลิขิตรักให้จบก่อนเลยยังไม่ได้ plan อะไรข้างหน้า
แต่เคยมีโอกาสเจอน้องหรือพูดคุยอะไรอย่างงี้เกี่ยวกับเรื่อง
เคยเจอกันค่ะเคยเจอกัน
อยากจะชวนมาเล่นละครอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่
คือชอบก็เลยลองชวนมาคุยกันเฉยๆโดยยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไร
เออ
น้องเขาสน
แค่มาคุยแล้วแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาดูสนใจไหมครับพี่แอน
น้องกัน
เขาสนใจที่จะเล่นละครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นแอนยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรให้น้องอย่างชัดเจนแค่เหมือนเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตชีวิตกันแค่นั้น
มันจะมีปัญหาไหมคะเพราะน้องกันเขาไม่ใช่เด็กช่องสาม
โตไว้โปรเจกต์หน้า
อ๋อในมันนานมาแล้วค่ะนี่แอนเล่าแบบย้อนในอดีตซึ่งนานมากเป็นเกือบปีกว่าแล้วด้วยค่ะตั้งนานแล้วอะค่ะแต่พอมาตอนนี้น้องก็ชัดเจนแล้วว่าน้องอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าแปลว่าก็ ไม่น่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ไม่ทราบเลยยังไม่ได้อัปเดตเลยค่ะว่าน้องแบบไหนยังไงแล้วก็แอนก็ยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรด้วยมันก็เลยยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครเลย
จะมีโปรเจกต์ให้ลงสักอันดีไหมครับพี่แอน
โอ้โหถ้ามีก็ดีค่ะเพราะว่าน้องเขาน่าสนใจ
ตอนนี้คิว
อืม
ค่ะ
แน่นเลยใช่ไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้แบบมีเด็กๆที่เราสนใจเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็จริงๆนักแสดงแต่ละคนก็มีศักยภาพเยอะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำงานกับหลายคนมากค่ะแต่ว่าแอนเป็นคนทำงานช้า
ค่ะ
กว่าจะเสร็จแต่ละเรื่อง
ละเอียด
ละเมียดใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ละเมียดช้าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่มีจังหวะที่จะได้ร่วมงานกับอีกหลายๆคน
อย่างในส่วนของลิขิตรักตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะพี่แอน
เหลืออีก3 เดือนปิดกล้องอะค่ะก็คงอีกสักพักหนึ่งเลยอะ
เห็นว่าเดี๋ยวจะบินไปถ่ายต่างประเทศแล้ว
ใช่ค่ะไปสวิตค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้คืออยู่ในกำหนดป่ะครับพี่แอน
ต้อง
อยู่ในกำหนดค่ะก็กำหนดไว้เป็นปีแล้วค่ะว่าต้องไปเดือนนี้
อืมแต่เขียนบท
แล้วงบล่ะคะ
อะไร
<laughs>
แล้วงบล่ะคะคนก็จะแบบโอ้ไปต่างประเทศนะ
งบก็ทำตามความเหมาะสมไม่หรอกมันก็ทุกอย่างมันก็อยู่ในความเหมาะสมที่ช่องจะให้ไปได้
มีเกินมาบ้างไหมครับพี่แอน
เกินหมายถึงคิวเกินหรือ
มี
งบ
ว่าอะไร
งบ
มันบานไหม
งบบาน
ประมาณ
คะ
ปลายโอ้ยสาธุอย่าบานเลย
บานๆบ้าง
<laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่ในที่ควบคุมได้อยู่
อืมเพราะคนก็จะบอกว่าพี่แอนค่อนข้างเป็นแม่บุญทุ่มพอสมควรกับการที่แบบทำละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะก็เรื่องอันไหนที่มันจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้เราทำละครแบบในเรื่องคือละครเจ้าละครแบบวังอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็ต้องมีการเซตบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่บางอย่างก็ คือแอนเล่าสลับคือนางเอกต้องมาอยู่กับชีวิตสามัญชนมันก็มี production แบบถูกๆด้วยผสมกันอยู่เดินตลาดอะไรเงี้ยมันก็เลยเฉลี่ยได้
อืม
ไม่ได้ว่าทำเจ้าทั้งเรื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดกล้องเรื่องนี้เรามีข่าวดีเลยไหมคะ
ยังค่ะ
<laughs> เห็นภาพหวานออกมาบ่อยๆล่าสุดก็ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่หวานหรอก อ๋อไม่หรอกบางทีแอนแบบนั่งทำอยู่เขาก็มาแอบถ่ายทำให้แอนรู้สึกว่าแอนแบบโดนกดขี่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> คือเขาชอบแกล้งไงชอบแกล้งว่าคือเขารู้สึกคนไม่ค่อยเห็นภาพแอนทำอะไรในแบบนี้เขาก็เลยอยากให้แฟนคลับแอนเห็นแต่แอนจะชอบลงรูปตัวเองแต่สวยๆไง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หลายคนก็แซวว่าฝึกเป็นแม่บ้านค่ะพี่แอน
ใช่ใช่ค่ะแอนก็จริงๆก็ทำเองทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
เหมือนตอนนั้นที่สัมภาษณ์แบบเอเหมือนจะมีแนวโน้มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะก็อัปเดตที่ตรงแอนเพลสนั่นแหละก็นั่นล่าสุดนั่นล่าสุด
<laughs>
นั่นล่าสุดค่ะ
พอตอนนี้คนได้เห็นภาพแล้วแบบเห็นความสัมพันธ์มากขึ้นมันจะ
ค่ะ
ทำให้การตัดสินใจมันง่ายขึ้นไหมคะ
อ๋อไม่ละค่ะก็เหมือนเดิม
อืม
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะยังเท่าเดิม
หลายหลายคนก็รอเนาะ
รอสงสารเนาะถามแล้วถามอีกไม่มีอะไรอัปเดตเลย
เออ
แต่ภาพที่พี่เอลงพี่แอนก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่
ใช่จะเป็นมุมที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
อืม
แล้วก็เป็นมุมที่เขาคิดเองว่ามันโอเคแต่แอนแบบถามแฟนคลับก่อนไหมเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้อะไรเงี้ย
แล้ว feedback กลับมา
บางทีจะมอมแมมมากแต่เขาก็อยากลงนะก็ให้เขาลงอะไรอย่างเงี้ย
feedback กลับมาเป็นยังไงแฟนๆว่ายังไง
ไม่มีใครว่าอะไรนะน้องเขาก็อวยอวยกับเขาไป
ทุกคนก็จะบอกว่าอุ๊ยมุมนี้ก็ไม่เคยเห็น
ใช่ใช่ค่ะ
มีแบบบางทีวีนด้วยมีวีนพี่เอด้วย
อ๋อใช่ใช่ค่ะมีทุกอย่าง <laughs> ทุกรูปแบบก็โอเคเราก็เป็นเราอ่ะมันก็เป็นแบบเรา
อืม